มาแล้วเรื่องของสุขภาพกันบ้างโดยเฉพาะยิ่งหญิงทั้งหลายนะคะกับมะเร็งปากมดลูกนี่อันตรายเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยทางสปสชเองเขามีการเดินหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
HPV ให้กับน้องๆที่อายุ
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีในการที่จะป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในอนาคตได้ด้วยนะคะทีนี้การเดินหน้าฉีดวัคซีนในพื้นที่จะเป็นบันพือวันนี้จะได้พูดคุยกับนายแพทย์วีรพันธ์ลีธนากุลผู้อำนวยการเขตสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต
อืม ค่ะ
สิบสอง สงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพิราบขาบขาวแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องสาวหนุ่ยน้องส้มโอครับได้ยินชัด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะผอ
ได้ยินชัดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะวัคซีน HPV หรือว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าถามถึงข้อดีเนี่ยมันมีอะไรมั่งคะ
ครับคำว่าวัคซีนคือการป้องกันอยู่แล้วนะครับน้องน้องน้องสาวหนุ่ยกับน้องส้มโอนะครับข้อดีคือป้องกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เอช เอช วี HPV นี้ชื่อเต็มคือ Human ปะอะไรนะ Human Papilloma Virus คือเป็นวัคซีนที่ป้องกันไวรัสที่ทำให้เกิดเกิดเราเกิดเกิดเป็นไวรัสก็คือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดมีสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้การฉีดวัคซีนมันจะจะลดความเสี่ยงลดโอกาสที่จะเป็นได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อืม
และง่ายๆว่าคนฉีดคนไม่ฉีดนี่คนคนไม่ฉีดมีโอกาสเป็นมากกว่า
ค่ะ
อืม ทีนี้ผอค่ะ ถ้า ถ้าถามถึงช่วงอายุที่ต้องฉีดเนี่ย ก็คืออยู่ระหว่างอายุเท่าไรได้คะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับไอ้ไอ้จุดอวัยวะส่วนนี้มันก็คือมดลูกมันก็อยู่ใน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 ช่องท้องนะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเราจะส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องมาฮะเราลองมาคิดกันว่าสาเหตุเขามะเร็งปากมดลูกคืออะไรนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนส่วนหนึ่งคือไม่รู้สาเหตุก็มีมะเร็งได้นะครับ
อืม
ค่ะ
อ่าหรือมดลูกที่เป็นอวัยวะที่อยู่ในผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะเพราะฉะนั้นมะเร็งปากมดลูกก็คือโรคโรคของผู้หญิง
อืม
ทีนี้อีกเรื่องนึงก็คือผู้ที่ว่ามีเพศสัมพันธ์เรียกว่าอะไรมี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 คู่นอนหลายคนได้ง่ายๆมันดีกว่าอ่าอาจจะมีการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆก็มีความเสี่ยงเกิดเกิดขึ้นนะครับหรือบาง
อืม
ค่ะ
คนในครอบครัวมีความเสี่ยงของโรคมะเร็งอยู่แล้วไม่ว่าโรคมะเร็งอะไรก็ตามก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งในตัวเองได้ไม่ว่าส่วนไหน
อืม
นะครับ
ค่ะอาอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เราพบว่าสาเหตุอีกสาเหตุที่เราพบเยอะๆก็คือคนที่มีเพศสัมพันธ์มีคู่นอนหลายๆคนนะฮะเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการให้ได้รับวัคซีนก่อนที่จะที่ไว้ถึงเพศสัมพันธ์นะครับ
อืม
อืมอย่างอย่างที่เอ่อผอบอกว่ากลุ่มเสี่ยงหรือว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าช่วงอายุที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องฉีดเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไรไปจนถึงเท่าไรอะคะ
ค่ะ ต้องฉีดเนี่ยค่ะ
ครับตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบครับช่วงนี้
ค่ะ
อื
แหละครับ
สิบเอ็ดถึง
มถึงยี่สิบ
พูดง่าย
ยี่สิบปี
ปี นี่เป็นช่วงอายุสำคัญมากๆเลยที่ต้องได้รับวัคซีน
ครับ
HPV ในการป้องกัน
อืม
ครับผม
มะเร็งปากมดลูก
ใช
ที่นี้คุณหมอค่ะอยากจะถามค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
มันวัคซีนเนี่ยมีกี่ชนิดคะ
ค่ะ
วัคซีนหลักๆตอนนี้มีสอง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 ชนิดครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มเด็กสายพันธุ์กับกาวสายพันธุ์ครับ
อ๋อ
อ๋อ แล้วที่เราเอามาฉีดให้กับน้องๆอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นวัคซีนชนิดไหนอะคะ
เออเป็นกาวสายพันธุ์ครับ
เก้าสายพันธุ์
ค่ะ เป็น
ครับ
อืม
เก้าสายพันธุ์
แต่คือคือคืออย่างนี้คือไม่ว่าเซหรือกาวสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีตัวสายพันธุ์ที่สิบหกกับสิบแปดที่เป็นสาเหตุหลัก
ค่ะ
ไม่ว่าเซหรือกาวสายพันธุ์มันมีทั้งสองตัวนี้อยู่แล้วมีมีมีตัวป้องกันสองตัวนี้อยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่ากาวสายพันธุ์มันมันก็จะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะมันจะมีผลข้างเคียงไหมคะถ้าฉีดไปแล้วอะค่ะ
คือถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีประวัติการแพ้ยาแพ้วัคซีนนี่ก็แทบไม่มีผลข้างเคียงเลยครับ
อ
อื
ื
ม
ม
หมอคะ ทีนี้ช่วงระยะเวลาของการฉีดเนี่ยค่ะ มันมีระยะของเวลาการฉีดไหม สมมุติถ้าหากว่าเหมือนฉีดเข็มที่หนึ่งแล้ว แล้วต้องมีการเว้นระยะฉีดเข็มที่สองไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ควรจะแหวนสักหกเดือนครับ
เว้นหกเดือน แสดงว่าวัคซีน HPV นี่ถ้าฉีดทางเพศแล้วเนี่ยคือฉีดกี่เข็มคะคุณหมอคะ
เอ่อโดยมาตรฐานปัจจุบันนี้คือสองเข็มคือเข็มหนึ่งกับเข็มสองห่างกันหกเดือน
อ
อ
แต่เนื่องจาก
ื
ืม
ว่า
ม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันวัคซีนมันขาดตลาดทั่วโลกเลยคือผลิตไม่ทันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับทีนี้เราพอเขาพอผลิตไม่ทันเราก็ซื้อไม่ได้แล้วได้ง่ายๆใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ในนี้ก็มีนักวิจัยเขาไปดูข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าเข็มเดียวก็พอ
ก็เลยคาด ค่ะ
ค่ะ
อ่าในต่างประเทศเขาทำเขาทำวิจัยนะแต่บ้านเรานี่ทางกรมควบคุมโรคนี่ก็ยังยังยังหยิบหยิบหยิบมาตรฐานสองเข็มอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือสองเข็มห่างจากคือฉีดเข็มแรกไปแล้วเท่าไรไม่รู้แหละแล้วแต่แต่ว่าจะได้รับเข็มกระตุ้นเข็มที่สองก็คือหลังจากห่างกันหกเดือนแล้วนะคะ
อืม อา ที่สองอีกที หกเดือน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทีนี้การเดินหน้าของสปสชเขตสิบสองกับการเดินหน้าฉีดวัคซีน HPV ในพื้นที่ตอนนี้เป็นบันผือบางคะ
ก็ก็เราได้รับความร่วมมือจากทางทางโรงพยาบาลนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพเขตสิบสองนะครับที่
ค่ะ
รณรงค์ทุกจังหวัดเมื่อเมื่อวันก่อนเราเราคิดต่อไปเมื่อวันที่แปดเนี่ยที่แปดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันอย่าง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 บ้านเราก็โรงพยาบาลหาดใหญ่เขาก็ไปจับมือกับโรงเรียนเยาวหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
นักเรียนมัธยมปลายเนี่ยมามามาฉีดเด็กเด็กเด็กผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางหาดใหญ่เองนี่เขาก็ไปไปทำที่มอหาดใหญ่นะครับมีนักนักศึกษาหญิงนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็มามามาฉีดกันจังหวัดอื่นๆเขาก็ทำกันกันทุกแห่งเลยครับของเรานะครับ
อืม
อื ม แสดงว่าหลังจากนี้ค่ะ เรามีการวางแผนวางเป้าอะไรไหมคะว่าจะไปเดินหน้าฉีดให้กับน้องๆที่ไหนอีกบ้างคะ
เอ่อป้าตอนนี้เราขึ้นอยู่กับแต่ละแห่งครับว่าเขาเขาจะนัดหมายกันอย่างไรแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
จะขอความร่วมมือนะครับว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะทางสถาบันศึกษาเนาะเราเราจะคิดว่านักคือนักนักนักเรียนนี้เขาเขาจะอยู่ร่วมๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
เวลาโรงโรงพยาบาลหรือคุณหมอไปเขาก็ได้ได้ง่ายๆว่าไปทำที่นี้ก็จะได้หลายๆคน
อ
นะครับ
ื
อ่าที่ก็เกิดที่โรงเรียนเนี่ยทางคุณครูคุณครูครูใหญ่ผู้บริการนะครับมีมีเด็กเด็กกลุ่มเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มวัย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 สิบเอ็ดปีขึ้นไปนะครับ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้ว สอบถามผู้ปกครองว่าอยากจะฉีดกันไหมรวบรวบรวบรวมเนี่ยติดต่อได้เลยครับในโรงพยาบาลใกล้ๆในในพื้นที่ทางว่าโรงเรียนพร้อมนะ
อืม ค่ะ
อ่ามีมีมีกลุ่มเป้าหมายกี่คน
อืม
อา
สิบคนเราสักสักสักร้อยหรือวันนี้ละกันอ่ะก็ได้ทางโรงพยาบาลก็เตรียมวัคซีนไปออกหน่วยฉีดเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ เออ ทีนี้จะเห็นว่าการเดินหน้าฉีดวัคซีน
อืม
HPV ของ สปสช. หนนี้เนี่ยจะเล็งกลุ่มเป้าหมายไปที่สถานศึกษาโดยเฉพาะน้องๆนักเรียน
อืม ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับนักน้องนักเรียนในกลุ่มนี้กับการรับวัคซีนคะ
คือคือคือนักเรียนนี้ครับเป็นกลุ่มนึงที่เรียกว่าอยู่กับถีไงครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราไปทำเราเราได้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 คิดได้เยอะๆที่จริงๆแล้วอ่าพ่อแม่จะพาลูกไปขอฉีดเลยก็ได้ที่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่เพียงแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ว่าเราเกิดน้อยลงแล้วไอ้วันฉีดวัคซีนนี้โรงพยาบาลอาจจะเหลืออาทิตย์ละวัน
อืม
ค่ะ
อ่าแต่ละแต่แต่โรงพยาบาลก็ไม่แน่นอนนะครับว่าบางโรงพยาบาลก็วันจันทร์บางวันวันอังคารเออชาวบ้านอาจจะงงนะฮะ
ค่ะ อืม
เราเราก็คิดว่าเออถ้าไปฉีดโรงเรียนแล้วนัดนัดเป็นกลุ่มนี้มันจะทำได้เร็ว
อ
อ
นะครับ
ื
ื
เราเรา
ม
ม
เราเราคุยกันว่ามันมันเปิดเปิดเปิดอะไรนะเปิดตู้แชร์ทีเดียวก็ได้ฉีดได้หลายคนเลยนะครับ
ค่ะอืม
ค่ะ หรืออาจจะเพราะว่าน้องๆนักเรียนหญิงในโรงเรียนอยู่ในช่วงกลุ่มของวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยไหมคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ที่จะมีผลกับการได้รับวัคซีนหน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้ใช่ใช่ไหมคุณหมอคะ
นี้
ใช่ใช่ครับผมไม่กล้าพูด
ค่ะ ทีนี้คุณหมอค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญค่ะ หลังจากที่ สปสช.ของเราเนี่ยได้รับการจัดสรรวัคซีนมาแน่นอนว่าน้องๆในเมืองเนี่ยก็คือสามารถได้ฉีดอยู่แล้ว
อืม ไปสะดวกอยู่แล้วอืม
ถูกต้อง แต่ว่าในน้องๆในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยค่ะ เรามีการจัดสรรวัคซีนมันผือบางคะ เพื่อให้เขาเนี่ยได้รับตามสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับอะค่ะ
วัคซีนนี้จะสั้นลงไปทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดีๆแต่ละแต่ละจังหวัดจริงๆแล้วเขาก็มีเป้าหมายอยู่นะครับแต่
อืม
โรงพยาบาลหรือสสสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายที่เขาจะแบ่งว่าอำเภอได้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
อ
นะครับ
ค่ะ
เป็นนี้การที่คนคนคนจะฉีดกับคนที่ถูกฉีดบางทีไม่ไม่ได้เจอกันนะครับ
ืม
อืม
อ่าถึงดีๆเราเองก็อยากให้เข้าไปบางทีเราเราล่อเออตอนไหนหมอจะมาแบบนี้บางทีบางทีหมอก็อาจจะยุ่งนะฮะหรือบางทีหมอก็อาจจะมองลืมเราไปเนี่ยอยากจะอยากให้คุณครูเนี่ยช่วยช่วยประสานเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ อ๋
ค่ะ
นะครับบอกบอกท่านเคนอยู่อยู่อำเภอไรอยู่ระโนดครับถามโรงพยาบาลระโนดเลยว่า
อ อืม
ว่าโรงพยาบาลผมมีนักเรียนอยู่อาคารทุกคนนะอ่าผมถามผู้ปกครองเนี่ยก็ยอมฉีดนะเอาเอามาจัดจัดหน่วยมาฉีดผมสักวันนึงอะไรสักนิดนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเด็กเด็กเด็กเรานี้เขายังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมครับ
อื
ค่ะ
เราก็ต้องให้ผู้ปกครองอนุญาตด้วยครับผม
ม ค่ะคือถ้าฉีดโรงเรียนอยู่ในระบบโรงเรียนเนี่ยฟรีอยู่แล้วอย่างที่คุณหมอบอก
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองพาน้องๆไปฉีดเองตามสถานพยาบาลหรือว่าที่โรงพยาบาลอันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
อืม
ที่ถ้าเป็นหน่วยบริการในระบบรับประกันสุขภาพนะครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะโรงพยาบาลหลักต่างๆนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับฟรีครับ
อื
อืม
ม ก็คือ
แต่
ฟรี
ฟรีเหมือนกันแล้ว
ต้องเป็นเด็กเป็นนักเป็นเป็นเด็กไทยนะเด็กไทยนะ
ค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าไทยนะไม่ใช่ต่างชาตินะคะ ไปไม่ได้ต่างชาตินี่คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ถูกค่ะ
มี
ค่ะ
มีมีมีแน่นอนครับไม่ใช่อาจจะมี
ก็คืออันนี้คือถ้ากดกลุ่มคนที่อยู่ในสิทธิ์ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนทีนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่าเป็นกลุ่มที่อยู่นอกสิทธิ์แล้วก็อยู่นอกระบบการศึกษากลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีน
ค่ะ อา นอกนอกเกณฑ์ใช่ไหม?
HPV ด้วยไหมคะ
นี่ครับครับครับเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนเลขที่ตามหลักขอบเด็กๆที่ตามหลักขอบทวนนี่ก็ได้สิทธิ์ครับ
อ๋อ แล้วอายุล่ะคะคุณหมอคะ
อืม
เรามีการกำหนดอายุไหมคะว่า
จะ
อายุประมาณเท่าไรคะ?
ช่วงช่วงช่วงนี้เราข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกคือใครไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
วัคซีนมันก็จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า
อ
อื
นะครับ
ื
ม
ม
คือคือคือถ้าว่าคนอายุเยอะฉีดได้ไหมก็โทษนะฮะอย่างอย่างเราเข้านุย
ค่ะ
อะไรประเดี๋ยวไปฉีดก็ได้แต่
ค่ะ
อืม
ผลลัพธ์อาจจะอาจจะ
น้อยกว่า
ไม่มีความแตกต่างก็จะคือฉีดก็ไม่ฉีดอาจจะไม่ต่างกันแล้ว
อืม ในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน เพราะว่าหว่างเมื่อก่อนนั้นคือเราไม่เคยฉีดไงคะคุณหมอคะอันนี้ขอถาม่
ใช
ครับ
ในส่วนของคนเลยอายุ ยี่สิบ ปีมาแล้ว
แน่งๆไม่เคยฉีดจะไปขอฉีดได้ไหมคะ
หรือว่ามีวิธี
ได้ครับ
มีหรือว่ามีวิธีอื่นบ้างไหมคะที่ว่าสามารถตรวจคัดกรองได้อะค่ะ
แต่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  เอาเอา คือเอาวันนี้ก่อนตอนนี้ขอขอเด็กๆก่อนนะครับ
ก็เด็ก ๆ
ค่ะ
เพราะว่า
ก่อน
<laughs> พอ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 ความความเดียวว่าพอเราไปฉีดผู้ใหญ่แล้วมันมันไม่ค่อยได้ผลอะได้ง่ายๆ
ค่ะ
อืม
ป้องกันไม่ค่อยได้ก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันว่าเราเราทิ้งวัคซีนไปถูกไหมครับ
อื
อืม
อ่าจะพัดจะพูดทันใจแพ้วัคซีนก็เป็นเรื่องอื่นราว
ม อ
ค่ะ
นะ
ื
อ่าเขาเขาเขาฉีดนักเรียนให้ให้หมดก่อนจนเหลือแล้วก็ค่อยไปฉีดตายแล้วกันซึ่งผมว่าคือขาฉีดกันจริงๆนักเรียนอาจจะไม่พอฉีดด้วยซ้ำ
ม
อ
อื
นะครับ
ื
ม
ม
อ่าทีนี้คาคาพอเราเด็กเราวัยที่เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่มีเป็นหนุ่มสาวแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากแนะนำว่าเอ่อสตรีเนี่ยตั้งแต่อายุสามสิบนะครับจะควรจะตรวจภายใน
ค่ะ
อืมค่ะ
ปีละปีละห้าเอ่อห้าห้าปีครั้งนึงถ้าตรวจอะไรไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ห้าปีครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวเรียกว่าแป๊บสเมียนะครับที่ว่าไปขึ้นไปไปนอนขึ้นค่ายางให้ให้หมอตรวจภายใน
ค่ะ ตรวจใช่ไหมคะ?
นี่อ่าตรวจภายในอีกแบบนึงเขาเรียกว่า self-test คือตรวจด้วยตัวเอง
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
จะเป็นอุปกรณ์เป็นหลอดไอ้ไอ้นี้จะตรวจแบบตรวจตรวจได้ได้ชื่อแต่ว่าต้อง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 มีอะไรต้องดูแลดูดูวิธีตรวจก็คล้ายๆเราตรวจโควิดนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไปไปตรวจในช่องคลอดเราเองแล้วก็ส่งไอ้ชุดเขาจะมีเป็นอุปกรณ์มาเป็นหลอดเป็นเป็นเป็นไหมพันซับลี่ให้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 เข้าไปตรวจข้างในแล้วก็
อืม
ใช้พอตรวจเสร็จก็ใช้อุปกรณ์แล้วก็ส่งให้คุณหมอที่ที่เราไปหลับมา
อ๋อแสดง
ค่ะ
อ่าหลับจาก
ว่าตัวเทสนี่คือเราสามารถไปรับที่โรงบาล หรือว่าสถานพยาบาลใช่ไหมคะ หรือว่าสามารถซื้อตามคลินิกได้ไหมคะ?
ครับ เซอร์ก็ได้ครับแต่ว่าสิ่งเซอร์ผมก็ไม่แน่ใจว่าส่งไปตรวจกันที่ไหน
อ๋
อืม
นะครับ
อ
แต่ถ้าเป็นไปได้เราไปตรวจที่สถานพยาบาลดีกว่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ
นั่นนั่นนั่น อ่าไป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 ขอชุดตรวจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่โรงพยาบาลว่าเขาเรียกว่าตรวจ เอช พี วี
ตรวจ
ดีเอ็น
อืม
เอ
HPV อืม
อ่าไอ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 นี่เราเราเราฉีดวัคซีนป้องกัน เอช พี วี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอไอนี่เป็นตรวจตรวจแบบมี เอช พี วี ในตัวเราไหม
อ๋
อ
อ่า
ื ม
ทีนี้
ซึ่งซึ่ง
หมอ ค่ะคุณหมอคะทีนี้ลบลบมาที่เรื่องฉีดวัคซีนแต่ว่านี่อาจจะติดเลทไปนิดนึงคือต้อง
ครับ
ค่ะ
ยอมรับว่ากลุ่ม สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีที่เป็นน้องๆผู้หญิงในปัจจุบันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่มน้องๆส่วนใหญ่อาจจะมีเพศสัมผัสอ่าเพศสัมพันธ์
ใช่ค่ะ อา มีสัมพันธ์
อาอ่าอ่าครับครับครับ
เร็ว อ่าทีนี้ถ้าเกิดยังกลุ่ม สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีแต่ว่าเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเราไปขอรับการฉีดวัคซีน HPV มันจะช่วยสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ไหมคะ
ได้ครับได้แต่แต่ก็ยังยังดีกว่าคนอายุเยอะๆเลยครับ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ทีทีนี้คงไม่มีใครกล้าถามไงถูกไหม
ค่ะ มันติด
ไปไม่ถูก
อาจจะติดเรตสักนิดหนึ่ง
ฮิตเดียวเลขอีกฮิตเดียวค่ะคุณหมอคะทีนี้พอไล่คนอย่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีเอาเราเอาเฉพาะกลุ่มนี้ก่อนนะแล้วทีนี้ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่คิดว่าตัวเองฉีดวัคซีนแล้วมันป้องกันได้แล้วอะ
อา อา ค่ะ
อาจจะเข้าใจผิดว่ามันจะสาสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้อันเนี้ยคุณหมออยากจะเน้นย้ำให้กับน้องๆกลุ่มนี้เป็นผือบางคะ
เอ่อเป็นตองตองขอขอเน้นย้ำนะครับแปลว่าน้องๆจะได้รับวัคซีนแล้วป้องกันได้ก็จริงนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าการที่เรามีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงมันก็ทำให้การป้องกันมันก็ลดน้อยลง
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องดูแลตัวเองด้วยเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะครับถ้ามีความจำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับเป็นเอ่อให้ให้ครูของเราสวมถุงยางอนามัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าซึ่งการถ้าเรากลัวเรื่องตั้งครรภ์ด้วยก็ต้องต้องไปใช้ยาคุมกำเนิดนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ อย่างที่คุณหมอได้เน้นย้ำไปนะ ต่อให้เราฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกไปแล้ว สิ่งสำคัญค่ะ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คือการป้องกันตัวเอง ต้องบอกคู่นอนของเราด้วยนะคะ
ถูก
ว่าให้สวมถุงยางอนามัยด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
นี่สิ่งสำคัญที่สุด
คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าได้รับวัคซีนไปแล้วฉันจะ
ทำอะไรก็ได้
กี่กี่คนก็ได้
<chuckles> อันนี้ไม่ได้
หรือจะพันผือก็ได้ อันนี้คือไม่ไม่ถูกต้องอย่างที่คุณหมอบอกเลยเดียวก็ต้องพึงระลึกอยู่เสมอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดหลังจากนี้เรามีระยะเวลาไหมคะการรับวัคซีน HPV ในเด็กกลุ่ม สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้รับในสถานศึกษา ระยะเวลาที่จะไปขอรับที่สถานพยาบาลเนี่ยตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนหรือว่าสามารถไปรับได้ตลอดเลยคะ
ใช่ค่ะ
รับรับได้ตลอดนะครับในวันเวลาทำการแต่แต่อยากให้โทรไปประสานก่อนนะครับว่าเขาเขาเขานัดเป็นวันวันวัคซีนวันไหนนะครับเพียงแต่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าช่วงนี้ข้อรณรงค์นี้วัคซีนจะเข้ามาเยอะท่านจะได้สะดวกไปฉีดเลยนะครับอ่าพอพอเดี๋ยวพอผ่อนช่วงรณรงค์แล้วบางทีวัคซีนอาจจะขาดหรือว่าอาจจะหมดได้นะครับ
ค่ะ อืมแล้วถึงอย่างน้องๆกลุ่มนี้ที่สมมุติว่าเขารับวัคซีนที่โรงเรียนใช่ไหมคะแต่ว่ากว่าจะถึงระยะ
ค่ะ เพราะ อืม
ครับ
เวลาหกเดือนที่จะรับเข็มที่สองแต่บังเอิญอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานศึกษานั้นๆแล้วเนี่ยการรับเข็มกระตุ้นจะต้องทำเป็นปรือคะ
ก็ก็น้องๆไปไปบอกทางทางนู้นได้เลยครับทางทางทางสถานพยาบาลที่น้องไปอยู่ในอนาคตได้เลย
อื
ว่าว่า
ค่ะ
ม
เราเคยรับที่ที่แล้วที่ดีเอ่อตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังทำเรื่องที่ว่าจำจำหมอพร้อมได้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหมอหมอพอที่เราส่งโควิดอ่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปต่อไปหมอพอมันจะจะลงประวัติให้เราด้วยแต่เราเราเข้าระบบอ่าว่าว่าคนนี้เราเคยรับวัคซีนเลยตามก็เหมือนกับตอนตอนโควิดไงเขาก็จะ
อืม อ๋
ค่ะ
มีว่า
อ
เราได้รับวัคซีนแล้วเลย
มีข้อมูลอยู่ในระบบ
อ่ามีข้อมูลเลยครับผม
อืม ก็แค่เพียง
อืม
แต่จะลงจะ
ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็คือแค่แจ้งเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้กับ
ค่ะ
ครับ
ทางสถานพยาบาล อันนี้ก็เหมือนกันบางทีมันอาจจะมีข้อมูลอยู่ว่า อ้าว ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วตั้งแต่
ที่
อืม
เมื่อไร อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถฉีดเข็มสองได้
พอพอตอนนี้เขตเขตสิบสองเราก็นำร่องไปแล้วนะครับที่ว่าบัตรประชาชนใบเดียวที่นราธิวาสแล้วก็
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ตอนนี้
อ
เอ่อเหมือนกับแบบบางบางโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยอาจจะเชื่อมข้อมูลกันแล้วแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
อ่าแต่แต่แต่คงมีข้อมูลเราอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ อืมเดี๋ยวจะย้ายเชื่อมโยงกับการพูดคุยในครั้งต่อไป
อืม
เดี๋ยวแอปจองตั๋วคุณหมอตั้งไว้ก่อนเลยว่า
ถูกต้องค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวในตอนนี้เนี่ยกับการสิทธิ์การรักษาพยาบาลแต่ละในพื้นที่เนี่ยมันจะทำอะไรได้เป็นพื้นนั้น
อืม
เดี๋ยวจะได้มาคุยกันรอบหน้านะคะคุณหมอ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของการเดินหน้าฉีดวัคซีน
ครับผม
HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกในสตรีกลุ่มอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็คลายคอข้องใจของใครละหลายคนไปนะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดใครยังสงสัยเพิ่มเติมเลยนะ สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์
โทรไปได้นะคะ สามารถถามได้เลยว่าเนี่ยจะทำมันปือได้บ้างคะเขามีรายละเอียดนะ
อืม
ก็คือเขาสามารถตอบเราได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ มีหลายคนบอกนะว่า ข้อมูลดีมีประโยชน์มากค่ะ นี่ครูปิ๋มก็บอกนะว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญของทุกคนจริง
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ
อืม
ใครมีลูกหลานที่อายุอย่างที่คุณหมอบอกไปเลยเยอะนะที่ว่ากำลังเดินหน้าอยู่ก็คือ
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีให้แคบเลยนะคะ
ค่ะ
ไปติดต่อสอบถามได้เลย ถ้าหากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถแบบในทำนองว่าจำนับจำนวนมาเลยว่าเท่าไร แล้วก็สถานพยาบาลเขาจะได้มีการนัดหมายไปนะคะ
อืม
ว่าฉีดวันไหนเวลาไหนเทไหนอืม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลการรับวัคซีนเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะต้องเป็นคนที่อยู่ในสิทธิ์เท่านั้นด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ในเขตจังหวัดนั้นๆก็สามารถ
คนไทยที่เอาง่ายๆคือคนไทยเลย
รับได้หมดเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ถูกต้องนี่เป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลออกมาให้กับคนไทยของเรานะคะ
อืม อีกนิดนึงแล้วถ้าสมมติได้รับวัคซีนไปแล้วก็อย่าชะล่าใจนะ
พันปรือ
เปลี่ยนคู่นอนไล่คนนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็ต้องมีการป้องกันอย่างถูกต้องใส่ถุงยางอนามัยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ควรจะมีก่อนก็ได้นะคะเด็ก
ไม่ได้นะคะย้ำๆอืม ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่าเถอใจง่ายนะคะ ตามผู้ชายไม่ได้นะคะนี่ย้ำเลยนะ
ๆอุ๊ย โอเค มีเสียงสองด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้อ่ะที่นี่
<laughs> ค่ะ